ที่ไหนก็อ้วนแล้วแต่ เตะได้หลายจ้ะ
ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ และก็อยู่บริเวณ เขาคลังใน วันนี้ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งการทำบุญ สัปดาห์แห่งวิสาขบูชา ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สำคัญ ของพุทธศาสนิกชน หรือสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันคล้ายวันที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าถือว่าเป็นศาสดาเอกของโลกเป็น บุคคลผู้ประเสริฐที่สุด สามารถตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองและก็ได้อบรมสั่งสอนสาธุชนทั้งหลายให้ มีศีลมีธรรมและก็สามารถบรรลุ มรรคผลนิพพานต่อไป สถานที่แห่งนี้ถือว่ามีความสำคัญเกี่ยวกับ ในทางพระพุทธศาสนาก็คือว่า ในอดีตการผู้ที่ได้มาสร้างสถานที่แห่งนี้เขาคลังในหรือบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ ศรีเทพก็ดีได้มี ความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในนิกายมหายานก็ดีหรือเถรวาทก็ดีซึ่งแน่นอนว่าพระพุทธศาสนานั้นมีจุดกำเนิดตั้งแต่ประเทศอินเดียเป็นต้นมาหรือในอดีตการเรียกว่าชมพูทวีปครั้นสืบต่อกันมาแล้วก็มายังดินแดนต่างๆในประเทศไทย มายังสถานที่ต่างๆ ในทางประวัติศาสตร์ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานั้นพระราชามหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตการก็จะยอมรับนับถือแล้วก็มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งจึงทำให้มีการสร้างสถานที่สำคัญต่างๆขึ้นมาและที่สำคัญนั้นเมื่อมีสถานที่ต่างๆที่เป็นที่สักการะบูชาก็ทำให้พุทธศาสนิกชนนั้นเกิดศรัทธาเมื่อเกิดศรัทธาก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่จะทำคุณงามความดีเพิ่มมากขึ้นเป็นแรงจูงใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมสามารถที่จะนำตนนั้นเข้าศึกษาพระธรรมโดยนำใจของตนเอง ไปประพฤติปฏิบัติให้ใจของตนเองนั้นสะอาดสว่างสงบถ้าเป็นแค่ คนธรรมดายังไม่เรียกว่ามนุษย์ มนุษย์นั้นแปลว่าผู้มีใจสูง เพราะว่าสูงด้วยธรรมะ ท่านพุทธทาสก็ว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา เพราะฉะนั้นแล้ว ถือว่า เราท่านทั้งหลายถ้าว่าเป็นพุทธศาสนิกชน ก็ต้องเห็นความสำคัญในวันวิสาขบูชาวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปสถานที่แห่งไหนที่มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นเครื่องระลึกแม้ไม่ใช่การที่จะทำให้เป็นเครื่องระลึกโดยตรง ก็ถือว่าเป็นเครื่องระลึกโดยอ้อม เพื่อที่จะระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ และสังฆานุสติต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ก็ได้มาบรรยายธรรมเล็กๆน้อยๆ ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร